เราก็เริ่มเฮ็ดได้พี่น้องนี่
ครับ
นี่หมอง
มือใหม่หัดเลี้ยงครับ
ครับมือใหม่หัดเลี้ยงนี่หมองเฟียงเราอยู่นี่
ครับ ครับ
อันนี้หมองนอนเจ้าบ่นี่
ครับหมองนอนเฝ้ายามคืนครับ
อ๋อนี่หมองนอนเราก็อยู่นี่พี่น้องพักผ่อนเราก็อยู่สิละปลูกกล้วยปลูกอ้อยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็สาน้ำ
แมนสาน้ำนี่ค่อยนอนอนาคต
ปีนี้ปีแรกบ่นี่
นะครับปีนี้ปีแรกครับ
เริ่มเน้นมาครับนี่เริ่มต้นเนาะ
แมนครับเริ่ม
ถือว่าเป็นมือใหม่เลี้ยงควายเนาะ
ครับ
ต่อไปก็จะมีน้ำสาอยู่นี่เนาะ
ครับต่อไป ครับผม
อันนั้นก็จะเป็นปลูกหญ้าในอนาคตเนาะแถวๆนั้นเนาะ
นะครับปลูกหญ้าอนาคตครับ
อ๋อ
ครับในอนาคตปลูกหญ้า
พ้อกันอีกแล้วครับใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องหาออกเลาะคือเก่าล่ะครับเลาะผู้เพิ่นเลี้ยงควายคอกบ้านๆนะพี่น้อง เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายหลายขึ้นเนาะครับเนาะ นอกจากสร้างฐานะความเป็นอยู่ที่ดีแล้วก็ถือว่าช่วยกันอนุรักษ์การเลี้ยงควายครับ ให้รุ่นลูกรุ่นหลานผู้เกิดใหม่ในรุ่นพี่น้องได้เห็นครับ คลิปนี้มื้อนี้ครับพาพี่น้อง เข้าไปสอบถามผู้เพิ่นเลี้ยงควายใหม่ครับ เพิ่นเริ่มต้นแนวใดดีเนาะครับเนาะ เลี้ยงจังใดก็บ่สายล่ะพี่น้องบรรยากาศจะเป็นแนวใดพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันเลยครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมา เยี่ยมยามถามข่าว FC ผู้หนึ่งเนาะเจ้าชื่อไหนเจ้าชื่อเจ้า
ชื่ออาคมครับ
ชื่ออาคม
ครับผม
คนบ้านเกิดเมืองนอนทางไหนครับ
บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ จังหวัดศรีสะเกษครับผม
โอ้จังไดคือได้มาในเมียหนองคายเมียบึงกาฬเป็นแนวใดมันสาวทางนี้งามกว่าทางพุ่นบ่หรือจังไดเนาะ
ครับ ครับผม
บ่ผู้สาวพรเจริญผู้สาวบึงกาฬงามกว่าทางพุ่นเนาะ
ครับ
บาดนี้มาจังไดค่อยได้มาคิดเลี้ยงควายบาดนี้
ก็ มักครับมักครับ
มักเลี้ยงควาย
ครับครับผมมักเลี้ยงควายครับ
ครับ มื้อนี้เพิ่นซื้อควายเข้ามาใหม่พี่น้องแม่สาวนั่นไปย่างไปทางพุ่นเนาะ เพิ่นซื้อควายแม่ใหม่แม่สาวมา สำหรับพี่น้องที่บ่ฮู้ว่าจะเริ่มต้นแนวใดพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เอาไม้กันสั่นกับไม้มาเด้อพี่น้องยังไงก็อย่าว่ากันนะครับนี่ควายแม่สาวเราครับงามเลยครับนี่ เราสิให้มาเฮ็ดมาเฮ็ดหยังก่อนมื้อนี้
วันนี้จะมาฉีดยาบำรุงกับไข้พยาธิครับผม
ครับฉีดยาบำรุง
ครับ
อันตัวใดที่ว่าเป็นไอซั่น
นี่แหละตัวนี้แหละครับท่านรองครับ
โอ้เป็นไอแฮกๆๆได้เห็นบ่
ครับครับ
มื้อนี้สิฉีดยา แก้ไอเนาะ
ครับผม
กับยาถ่ายพยาธิ
ครับ
ส่วนกระตุ้นการกินลืมมาพี่น้องอ้วนดีได้ของเจ้าตัวนี้เนาะ ย่างย่างเพิ่นได้บ่ตันดีได้เนาะ ผมว่ามันสิปีเครื่องแล้วเด้นี่
อืมครับ
ได้บ่เจ้าว่าผมเนี่ยเบิ่งนี่
ครับ
งามพี่น้องงามงามงาม อีกจักหน่อยจัก6 เดือนก็จะเป็นสัตว์แล้วนี่เนาะ
อืมครับ
ความสมบูรณ์เพิ่นได้แล้วแต่เพิ่นสิขาดแต่อายุเนาะ
ครับ
พี่น้องผู้ใดซื้อควายใหม่อย่าลืมสิ่งแรกคือ ยาถ่ายพยาธิเนาะครับเนาะ ขาดบ่ได้เลยเฮาซื้อมาใหม่เนาะ
ครับผม
ที่เหลือก็ ยาบำรุงแต่ตัวนี้เพิ่นไอ
ครับ
ยาบำรุงลืมมามื้อนี้ที่เหลือก็วัคซีนเนาะ
ครับ
ปากเท้าเปื่อยกับข้อบวมพี่น้อง
ครับ
แต่มื้อนี้เอาเท่านี้ไปก่อน
ครับผม
หน่อยรายในเลยเจ้าซื้อมานี่
ตัวนี้ซื้อมา ตอนหองหาซื้อมา100,000ครับ
เนี่ยจานหนึ่งเลยเขาบอกพ่อได้แม่ได้อยู่บ่
ครับ เป็นว่ามันเป็นหลานเบิ่มครับขันรองครับ
โอ้ลูกหลานเบิ่ม
ครับเป็นว่ามันเป็นหลานเบิ่มแต่ว่าใบหลอดตรงนี้หรอกครับ
ครับครับแต่ว่าเบิ่มนี่เอกลักษณ์ก็คือกวนบักมะนาวตัดเลยเด้เนาะคืออยู่นี่เนาะ
ครับ เป็นว่ามันเป็นหลานเบิ่มแต่ใบหลอดตรงนี้หรอกครับ
ครับได้เท่าใดก็เพิ่นว่าได้เท่าใดได้14 เดือนบ่หรือจักเดือนเพิ่นว่า
ประมาณนี้แหละครับเป็นว่า
ปีนิดๆเนาะ
ครับครับปีน้อยๆครับ
สูง130ได้บ่
ตัวนี้สูง120ครับ
โอ้แต่ 120วัดแล้วมันบ่นี่ผมเบิ่งว่ามัน125เด้นี่
ครับ ครับ
ไม่ว่าได้ไม่กันสั่นบ่มาพี่น้องเอ้ยขออภัยหลายๆครับมาสัมผัสแล้ว
120ครับบัตรแล้วครับ
ครับ ครับครับ120เนาะ
ครับ
ก็สิยาวอยู่นางนาใส่ใหญ่ดีเลยเนาะข้อกับ2อ่องอยู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับครับข้อสองออก
ครับ ที่เคียงเน็บขาพี่น้องเลย
มาพันธุกรรมเพิ่นครับก็ได้
ว่าได้มักตัวนี้ได้พี่น้องผมมาผสมอีกตัวนึงว่าเบิ่งตัวพี่เฮา
ครับผม
ตัวนี้กับผสมยังก่อนนี่เบิ่มพันล้าน
พันหลังครับผม
ครับ เนี่ยผมผสมให้เอาได้ให้ใบพี่น้องเพิ่นเบิ่งหลอดนี่พันมาได้จักมือเหรอโอ้ยหลอดเจ้าสิหายเลยเด้นี่ ผสมให้วันที่16 กุมภาพันธ์เนาะ
ครับผมทำมาแล้วรอบหนึ่งครับ
กับสัตว์ วันที่6 มีนาคมหันเนาะ
ครับ
ผ่านมารอบนึงอันนี้ต่อไปก็รอบที่ 2ผู้ใดอยากผสมเทียมกับเบอร์นี้มีเบอร์ผมบ่
ครับผม ครับ
มีเบอร์นี้แล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่นี่พี่น้องนี่ 0646235499นี่ครับนี่ผมจะให้ผสมเทียมหน่อยครับนี่
ครับผม
เพิ่นมักอีหลีพี่น้องเบิ่มเนี่ย
<laughs> มักเบิ่มครับผม
ตัวนี้ยาวได้นี่เนาะ
ครับ
ยาวลูกเพิ่นนี่เบิ่งทรงลูกดีเนาะของเจ้าตัวนี้เนาะ
ครับ
เสียงคอยแน่จะว่ากันนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไม่มากครับ ลูกเพิ่นอุลุ่นเลยเนาะทรงลูกดีเนาะ
เป็นลูกหวีครับแม่เลยครับ
ขั้นเบิ่มออกมานี่จังไดล่ะครับนี่ผมว่าเบิ่งบ่จืดเลยเด้ของเจ้านี่เนาะ
ครับ
สุดยอดเลย ของเจ้าตั้งอยู่ไสคือนี่บ้านเจ้านี่หม่องฟาร์มเจ้าอยู่นี่
ฟาร์มอยู่นี่มัน หมู่บ้านเอราวัณครับ
บ้านเอราวัณเนาะ
ครับ
ทางนี้พี่น้อง
บ้านเอราวัณครับ
ทางหลังโรงพยาบาลนี่เนาะ
ครับครับหลังโรงพยาบาล
ครับตอนนี้เราก็เริ่มเฮ็ดได้พี่น้องนี่
ครับ
นี่มึง
มือใหม่หัดเลี้ยงครับ
ครับมือใหม่หัดเลี้ยงนี่หม่องเฟียงเราอยู่นี่
ครับ
อันนี้หม่องนอนเจ้าบ่นี่
ครับหมองนอนเฝ้ายามคืนครับ
อ๋อนี่หม่องนอนเราก็อยู่นี่พี่น้องพักผ่อนเราก็อยู่สิละปลูกกล้วยปลูกอ้อยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็สาน้ำ
แมนสาน้ำนี่ค่อยนอนอนาคต
ปีนี้ปีแรกบ่นี่
นะครับปีนี้ปีแรกครับ
เริ่มเน้นมาครับนี่เริ่มต้นเนาะ
แมนครับเริ่ม
ถือว่าเป็นมือใหม่เลี้ยงควายเนาะ
ครับ
ต่อไปก็จะมีน้ำสายนี่เนาะ
ครับต่อไป ครับผม
อันนั้นก็จะเป็นปลูกหญ้าในอนาคตเนาะแถวๆนั้นเนาะ
นะครับปลูกหญ้าอนาคตครับ
อ๋อ
ครับในอนาคตปลูกหญ้าครับ
บัดนี้ยังอีกต่อไปวันที่สิเว้าให้พี่น้องฟังแถวนี้แม่นเบิดบ่นี่สานี่แม่นของเจ้าบ่นี่
บ่แม่นของพี่น้องเพิ่นครับ
จักเบิดจักไรของเจ้านี่
อยู่ทั้งเบิดหาไรครับ
หาไรก็เลี้ยงได้ควายเนาะ
ครับหาไรก็ยังได้ครับ
ครับนี่พี่น้องเลี้ยงแบบเรานี่ปล่อยกึ่งปล่อยกึ่ง
ครับครับ
เนาะไล่เลี้ยงเนาะ
แม่นครับแล้วยังก็บ่ จะมีแปลงหญ้าอยู่ อีกสวนอยู่ข้างนอก
โอ้ข้างนอกก็มีอยู่ปีงเปียงหญ้าอยู่
แปลงหญ้าเข้ามา ครับครับข้างนอกมีแปลงหญ้า
เฮาก็เอาหญ้ามาให้เพิ่นเนาะ
ครับ
ครับครับอ๋อมีหยังสิบอกพี่น้องเนี่ยผู้เพิ่นยี่อยากยี่ยอนอยากเลี้ยงควายนำเจ้านี่ล่ะ
ครับมักกันแล้วครับมักเลี้ยงควายครับผู้ใดมัก
เออเอออันแรกเนาะมักเนาะ
ครับอันแรกมักเลี้ยงควายครับอันแรก
เออต้องครับบอกพี่น้องเพิ่นมาเลี้ยงควายนำกันเนี่ย
บ่ก็
พี่น้องนี่นะมาเลี้ยงก่อนเด้อเลี้ยงควายว่าซั่น
ครับครับพี่น้องกับ พี่น้องมาเลี้ยงควายนำกันนะครับ
ครับเลี้ยงสายพัฒนานี่แหละเนาะครับเนาะ
ครับครับ
เฮาบ่มีเงินล้านที่ไปเอาควายเขาเจ้าเฮาก็ค่อยๆพัฒนาเอาเนาะ
ครับผม
เอาควายงามไปเอามาทับมาหยังเอาค่อยพัฒนาไปเนาะ
ครับ
อ๋อเอาพี่น้องคลิปมื้อนี้ก็สั้นๆแค่นี้ล่ะมายามเราครับมาฉีดยาพยาธิให้เรา เนาะ
ครับผมฉีดยาพยาธิ
เราหัวจะเอาควายเข้ามายังสิฉีดอีกหลายอย่างคือต้นคลิปที่ผมบอกให้พี่น้องฟังล่ะ
ครับ ครับ
เนาะคลิปนี้ไว้แค่นี้ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับสวัสดีครับ